ดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada นะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยปิดเย็นนะครับหุ้นไทยปิดเย็นนะ สวัสดีครับผมคุณพลลี่นะครับ ขอบคุณมากครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะรอลุ้นไทยบ่ายก่อนนะครับ รอลุ้นไทยบ่ายก่อนนะ ไทยบ่ายตลาดออกแล้วนะตลาดออกแล้ว ตลาดออกอะไร เดี๋ยวนะครับรอลุ้นก่อนนะครับ เพราะเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าตลาดออกแล้ว สาธุขอให้ออกนะขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามเลยนะครับเพราะว่าจะลงหุ้นไทยวันละ4รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับ ตลาดเปิดตลาดปิดเหรอ เล่าไม่ค่อยเป็นครับ <laughs> บางท่านก็บอกว่าให้อธิบายเรื่องตลาดเปิดตลาดปิดอะไรเงี้ย ก็อ๋อตลาดนี่ไงออกแล้ว2976นะครับ6ไปตลาดแล้วนะจะเหลือมาไหมสาธุเหลือมาเถอะ2976นะครับตลาดนะ2976มาหมดเลยแต่ตลาดนะเหลือรอลุ้นช่อง9นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับถ้าเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้เลยนะครับ วันนี้ว่าจะทำหวย รัฐบาลไอ เลขของพ่อปู ยังไม่ได้ไปเลย คิดว่าเป็นคืนนี้แหละจะทำให้ พรุ่งนี้จะลงนะเพราะใกล้วันเข้ามาแล้ว หวยพ่อปู่นะครับ หมดกันเลยนะครับหมดกันเลย8128เท่านั้นไปออกบนอย่างเดียว ช่อง9ออก8128นะครับ ไปบนอย่างเดียวนะครับไปบนอย่างเดียว8128โอ้ย ไม่เป็นไรสู้ต่อไปยังไงไงก็ต้องสู้ต่อ81ครับ รอบบ่ายอดนะครับไปเฉพาะบนนะครับได้เฉพาะบนนะ8พี่น้องทางภาคใต้หรือภาคอื่นก็คงจะได้อยู่81 8128แต่4 5 6ไม่มาเลย ไปตลาดหมดเลย ครับคราวนี้เราก็มาว่าถึงรอบเย็นนะ8128นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ วิเคราะห์แป๊บหนึ่ง8128ได้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ไวอย่างกับกามเทพ แผงสอน ฟังไปด้วยนะครับคราวนี้จะว่ากันไปเลยนะ ไปซื้อปากกามาใหม่แล้ว <laughs> ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมสีดำกับสีน้ำเงินเลย เด่น บน เวลาเขียนไวๆเนี่ยหมึกมันจะวิ่งออกมาไม่ทันไงมันตัวหนังสือมันเลยซีดเลยไหมต้องเขียนช้าๆ เหมือนกับนางงามเดินนะ เด่นบนนะครับ7 8 9 0 1ตัวเดิมนะครับตัวเดิมเลยนะ เด่นบนนะ7 8 9 0 1 8 9 0 1เน้นที่8901นะครับเด่นบนนะ เด่นบน ตัวเดิมเลยนะครับตัวเดิมกับรอบบ่ายเลย แล้วคราวนี้เรามา ลืมซื้อปากกาแบบด้ามใหญ่มาแบบด้ามใหญ่หมึกก็หมดเหมือนกัน แบบด้ามใหญ่หมึกก็หมดเหมือนกัน 3 4 5ยังพอเขียนได้อยู่3 4เด่นบนล่างนะครับ3 4 5เน้นกับ3กับ4นะครับ เน้น3กับ4นะ ขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาไอ้ โทรศัพท์เล็กมาเกิดใครคอมเมนต์มาก็อ่านไม่ได้ อ้าว สับสนอยู่ เรามาว่าเด่นบนล่างเอ้ยเด่นบนล่างกันนะครับขานี้นะ3 4 5นะครับ เน้นที่3กับ4นะ ชอบ3นะชอบส่วนตัวนะชอบ3นะ3กับ4ตัวกันคือ5นะครับ3อะไรคราวนี้38 39 30 31 32นะครับ3 38 39 30 31 32 4 48 49 40 41 42นะครับตัวกันคือ5นะ ครับ3กับ4นะครับ38 39 30 31 32นะครับ48 49 40 41 42นะครับ อาจารย์จะชอบท้ายๆนะอาจารย์จะมาเน้นท้ายๆทางนี้นะ32 31 30นี่นะ เด่นสุดนะ ทางบนทางนี้จะเด่นน้อยหน่อยประมาณนี้3กับ4นะครับประมาณนี้ จดทันไหมจดไม่ทันดูอีกรอบก็ได้หรือว่าจิ้มวิดีโอพักไว้นะครับ ประมาณนี้แหละ ไม่ต้องเอาจะเอาวงสีแดงวงหน่อยหนึ่งแล้ว เอาสีแดงวงเป็นเด่นสุดนะ30 31 32 42 41 40 39ด้วยกันแล้วกัน49ตัวกันอย่าลืมนะครับ5นะ ให้ดูอีกรอบนะครับ สีแดงคือเน้นๆนะครับ ประมาณนี้3 4 5เด่นบนล่างนะครับ จดทันไหม ถ้าจะดูถ่ายทอดสดช่วงเย็นต้องเตรียมปากกาเตรียมกระดาษไว้นะครับเพราะว่ามันรวดเร็วมันทำตัวหนังสือแบบลงในที่เราเคยทำไม่ได้เพราะมันเป็นถ่ายทอดสดมันทำไม่เป็นนะพูดง่ายๆอาจจะมีวิธีทำอยู่ก็ได้3 4 5เด่นบนล่างนะครับ หรือว่าใครมีวิธีก็ ช่วยบอกหน่อยกันแล้วกันจะได้มีความรู้เพิ่มเติมเด่นบนล่างนะครับอันนี้เด่นบนนะ8901นะครับจัดไปนะ 7890นะ7890นะ ประมาณนี้แหละประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมวันนี้ก็คงมีเท่านี้แหละพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้าหุ้นไทยเช้านะครับกดติดตามไว้นะครับ พรุ่งนี้ เดี๋ยวคืนนี้จะทำหวยทำรัฐบาล พรุ่งนี้จะลงให้นะครับกดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ